สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ ที่ Perfectcar ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของตัวรถเก๋งอีโคคาร์กันบ้างนะคะ ใครที่กำลังตามหารถเล็กๆ ไว้ใช้งานเนี่ย รับรองว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ รถเป็นปี สองพันสิบแปด แต่จดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เป็นรุ่นตัว E Toyota Yaris ATIV นะคะ เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่หลายๆ คนให้ความสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับตัวรถเก๋งอีโคคาร์ค่าย Toyota คันนี้ค่ะ ซึ่งราคานี่เบียร์บอกได้เลยว่าถูกมากสำหรับคันนี้ บอสเราตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน แต่สำหรับวันนี้โปรโมชั่นลูกค้าออนไลน์นะคะ เราไม่ขายนะ คุณจองเท่าไหร่คุณลดขึ้นไปเลย สิบ เท่า คันนี้เราเปิดจองได้ สองพัน บาท ราคาเน็ตแล้วอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เรียกได้ว่าถูกมากเลย แล้วก็ที่สำคัญออกรถแค่ หนึ่งร้อย บาทโปรโมชั่นนะ แล้วก็ผ่อนไปเลยแค่ หกพัน บาทเองสำหรับคันนี้สภาพรถใหม่ๆกริบๆแบบนี้ปีใหม่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู กันว่าตัวเนี้ยเขาจะมีสเปคแล้วก็ออปชั่นอะไรติดรถมาให้บ้าง เดี๋ยวเบียร์จะไล่ให้ดูทีละจุดค่ะ มาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้เป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ แล้วก็เป็นแบบฮาโลเจนนะสำหรับตัวไฟหน้าของเขา ด้านล่างมีกันชนตัดสีดำมาให้นะคะ ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูน่าใช้แล้วก็สวยงามค่ะสำหรับรุ่นนี้ ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ สภาพนี่ใหม่มากๆเลยสำหรับคันนี้ แม็กเดิมมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะ แล้วก็ ด้านหน้ามีดิสเบรกให้ค่ะสำหรับตัวนี้ แม็กแท้มาจากโรงงานกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ มือเปิดประตูตัวนี้เป็นเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ แล้วก็ด้านในยังมีระบบป้องกันโจรกรรมนะคะ ที ดี เอส ใส่เข้ามาให้ด้วยสำหรับคันนี้ กระจกยังเดิมๆทุกอย่างค่ะ ตัวรถไม่เคยมีประวัติการชนมานะคะสำหรับคันนี้ไม่มีรอยเฉี่ยวชนสะเก็ดหินลักยิ้มไม่มีเลยสำหรับคันนี้ เราให้ดูกันชัดๆทีละจุดเลยสำหรับตัวรถเก๋งอีโคคาร์คันนี้ค่ะ ด้านหลังจะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์มาให้ค่ะ แล้วก็ระบบไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามค่ะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟหรี่ก็เป็น แอล อี ดี หมดเลยนะคะ แล้วก็มีตัวโลโก้บ่งบอกว่าเป็นตัว E ให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้ เราไปดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างค่ะ สภาพโดยรวมภายนอกคันนี้น่าใช้มากๆ แล้วก็ใครได้ไปนี่ใหม่มากๆเลย เดี๋ยวไปดูภายในค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ห้องโดยสารเนี่ยเขาเป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้เบาะผ้ามันจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนั่นเองและเวลานั่งก็จะรู้สึกให้อารมณ์แบบสบายๆนุ่มๆแล้วก็ด้านหลังมีจุดยึดให้นะคะเป็นสำหรับคาร์ซีทนะสำหรับตัวนี้ใครที่มีเด็กเล็กๆนะคะสามารถยึดกับคาร์ซีทได้นะ แล้วก็ห้องโดยสารของเขาออกแบบมาให้เป็นสีดำค่ะคุมโทนมาให้เป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีโครเมียมแบบนี้ให้นะคะทำให้คอนโซลหน้าของเขาเนี่ยมันดูมีมิติแล้วก็ดูลงตัวแล้วก็ดูสวยงามออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะสปอร์ตเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ แอร์แบ็กรุ่นนี้ให้มาทั้งหมดเจ็ดจุดเลยนะให้มาเยอะมากสำหรับ Eco Car ค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็พวงมาลัยของเขาเป็นแบบ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงให้ด้วยค่ะพวงมาลัยยังสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ด้านซ้ายจะปรับเสียงลดเสียงได้นะคะรับสายโทรเข้าโทรออกได้อยู่ด้านขวานะมีระบบเชื่อมต่อบลูทูธให้ค่ะสำหรับคันนี้ กระจกขึ้นลงแบบออโต้ค่ะมี one touch ให้เฉพาะฝั่งคนขับนะคะสำหรับตัวนี้แต่ว่าทั้งสามบานก็ออโต้หมดเลยแต่สัมผัสเดียวแค่ตัวฝั่งคนขับนะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างค่ะสามารถปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะมีปุ่มล็อกกระจกมาให้ค่ะสำหรับตัวนี้ ระบบป้องกันการลื่นไถลเขาใส่เข้ามาให้นะ ก็เป็นออปชันที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์อยู่เหมือนกันสำหรับตัวรถเก๋งอีโคคาร์คันนี้ค่ะระบบเกียร์เป็น ซี วี ที นะคะเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มีโหมดสปอร์ตให้สามารถ shift เกียร์ได้ที่หัวเกียร์ค่ะในส่วนของตัวระบบปัดน้ำฝนสามารถตั้งหน่วงเวลาได้แล้วก็ ปรับเวลาได้นะคะในส่วนของตัวนี้ ไฟหน้ายังให้มาเป็นแบบเดิมๆค่ะตัวนี้ก็คือเปิดปิดได้ธรรมดายังไม่ได้ให้ระบบออโต้มานะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองหลังตัดลดแสงได้จ้ะคันนี้ สภาพนี่ใหม่มากแล้วก็ บอกได้เลยว่าคันนี้ถ้าใครได้ไปเนี่ยราคาอยู่แค่สามแสนกว่าบาทแล้วก็ผ่อนแค่ หกพัน บาทเองออกรถแค่ร้อยเดียวอ่ะคุ้มมากๆเลยเบียร์บอกได้เลยว่าถ้าอยากได้นะโทรมาได้เลยนะคะแคปชั่นเราใส่เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ทางไลน์ก็ได้ถ้าใครไม่สะดวกโทรนะคะหรืออยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงเนี่ยถนนสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้าซอยลาซานแปดสิบเจ็ดเข้ามาหาเบียร์ได้ตลอดเวลานะคะ <laughs> ถึงหกโมงเย็นนะไม่ตลอดเวลา โอเคสภาพโดยรวมตัวนี้เดี๋ยวไปดูหน้าจอวิทยุให้ก่อน ตัวนี้ก็เชื่อมต่อในเรื่องของตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยระบบแอร์ให้มาเป็นออโต้ด้วยนะรุ่นนี้ก็คือ สามารถปรับแรงลมปรับอุณหภูมิได้นะคะแล้วก็มีระบบไล่ฝ้าให้ระบบ หมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถก็ใส่เข้ามาให้เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้คอนโซลก็ตัดสีโครเมียมมาให้ดูหรูหราแล้วก็ออกอารมณ์ค่อนข้างที่สปอร์ตวัยรุ่นชอบมากๆเลยสำหรับคันนี้โอเคเดี๋ยวเบียร์พาไปดูห้องเครื่องบ้างค่ะไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของเขากันบ้างค่ะสำหรับตัว Eco Car คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเบียร์ไล่ให้ดูทีละจุดนะ ตัวนี้สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ น็อตยังเดิมๆทุกอย่างค่ะน็อตฝากระโปรงไม่เคยโดนถอด ไม่เคยโดนขยับค่ะในส่วนของตัว คานหน้าก็ยังเป็นคานหลักเดิมๆมาจากโรงงาน แล้วก็สภาพห้องเครื่อง สภาพตัวรถโครงสร้างหลักเนี่ยมาจากโรงงานเดิมๆเลยค่ะ ไม่เคยโดนชนมาแน่นอน เพราะว่าที่ Perfectcar ของเราเนี่ยรับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้เราไม่เอามาขายนะคะ เราคัดแต่สิ่งดีๆมาให้ลูกค้านะคะสำหรับวันนี้ด้านบนฉนวนกันความร้อนของเขาก็ยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างค่ะสำหรับคันนี้ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ แล้วก็ยังสมบูรณ์แบบมากๆสำหรับตัวนี้ค่ะ รวมไปถึงในส่วนของตัวฝาครอบห้องเครื่องของเขาก็ยังเดิมๆอยู่ค่ะ แบตเตอรี่ใช้งานได้ค่อนข้างดีน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มค่ะ รุ่นนี้ รถเก๋งอีโคคาร์ที่สมรรถนะในเรื่องของความปลอดภัยให้มาค่อนข้างสูงค่ะสำหรับคันนี้แล้วก็ที่สำคัญราคาถูกแล้วก็ผ่อนถูกมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาอีกรอบนึงเดี๋ยวเบียร์สรุปให้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวราคากันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเวียจะสรุปราคาให้พร้อมโปรโมชั่นโดนๆให้นะคะสำหรับคันนี้ ย้ำอีกรอบหนึ่งรถเก๋งอีโคค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง แบรนด์ Toyota เป็น Toyota Yaris ATIV ค่ะ รถเป็นปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง อี คันนี้ราคาตั้งขายเราอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษโดนใจสำหรับลูกค้าที่ชมช่องทางออนไลน์อยู่นะคะจองเท่าไหร่เราลดคืนไป สิบ เท่า คันนี้เปิดจองได้ถึง สองพัน บาท คุณรับส่วนลดอีกทันที สองหมื่น บาท เท่ากับว่าคันนี้ขายอยู่แค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ออกรถแค่ร้อยเดียวเหมือนเดิมฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะคะ แล้วก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วย หนึ่ง ปีเต็มๆเลย และที่สำคัญค่ะ รับประกันสูงสุด หนึ่ง ปี แล้วก็ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เราก็มีให้วันรับรถ เรายังมีในส่วนของตัวบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการให้กับลูกค้าอีกด้วยค่ะ คันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ผ่อนแค่ หกพัน บาท สำหรับใครที่หารถไว้ใช้งาน คันนี้เบียร์แนะนำมากๆเลย อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด หรือจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะคุยทางไลน์กับเรานะคะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ แล้วก็ใครที่ดูคลิปอยู่ ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เบียร์เอารถดีๆ รถสวยๆ เข้ามาให้ดูค่ะ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ